ติดตามข่าวสารต่างประเทศช่วงเที่ยงในพิกัดโลกกับดิฉันปิยวรรณ ประเมศทวนิชค่ะยังคงเริ่มต้นกันที่เรื่องที่หลายๆคนจับตามองกับการรั่วไหลของเอกสารปานามาเปเปอร์สนะคะซึ่งมีการเผยแพร่ข่าวนี้มาตั้งแต่เมื่อวันที่ 3 เมษายนนี้แล้วซึ่งหลายๆคนนะคะที่เกี่ยวข้องก็อยู่ในหลากหลายวงการเลยไม่ว่าจะเป็นผู้นำประเทศต่างๆนักการเมืองรวมไปถึงวงการกีฬาและก็วงการบันเทิงด้วยล่าสุดนะคะมีความเคลื่อนไหวของทางฝั่งนายกรัฐมนตรีของประเทศ
Sinatra and I had a
อังกฤษ
joint account
คุณเดวิด คาเมรอนค่ะออกมายอมรับแล้วนะคะว่าในอดีตนั้นเคยถือครองหุ้น
and £5,000 In January
มูลค่า 30,000 ปอนด์ในกองทุนของต่าง
2010,
ประเทศ
it was worth something like £30,000.
กองทุนนี้ก็จัดตั้งขึ้นโดยคุณพ่อของเขาเองนะคะ
Was there a profit on it? I paid
หลังจากที่เขา ได้เจอแรงกดดันอย่างหนักจากการเปิดโปง
income tax on the dividends, but there was a profit on it, but it was less than the capital gains
แฟ้มลับสถาน โลกปานามาเปเปอร์สนี้ค่ะและคุณเดวิด
allowance. I didn't pay capital gains tax,
คาเม รอนออกใบ สัมภาษณ์นะคะบอกว่า
but it was subject to all the UK taxes and all the
มีการขายหุ้น ในกองทุนนี้ไปแล้วเมื่อปี 2553 ก่อนที่จะเข้ามารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีค่ะ ทางด้านทำเนียบนายกรัฐมนตรีอังกฤษได้มีการออกแถลงการเกี่ยวกับเรื่องนี้ในตลอดสัปดาห์เลยนะคะแถลงถึง 4 ครั้งด้วยกันหลังจากที่มีการเผยแพร่เอกสารรั่วไหลปานามาเปเปอร์สนี้โดยเมื่อวันอาทิตย์ค่ะเป็นข้อมูลจากมอสแซกฟอนเซกาซึ่งถือได้ว่าเป็นบริษัทกฎหมายระหว่างประเทศอันดับที่ 4 ของโลกที่อยู่ในประเทศปานามาแล้วก็การเปิดโปงเรื่องราวในวิธีการที่มหาเศรษฐีต่างๆรวมไปถึงผู้มีอิทธิพลทั่วโลกแสวงหาประโยชน์จากกลไกภาษีลับในต่างประเทศค่ะ ทางด้านของนายกรัฐมนตรีอังกฤษคุณเดวิด คาเมรอนตอนนี้ต้องบอกว่าถูกกดดันอย่างหนักจากพรรคแรงงานซึ่งเป็นพรรคฝ่ายค้านแล้วก็สื่อมวลชนให้ออกมาชี้แจงถึงความเชื่อมโยงกับเอกสารปานามาเปเปอร์สที่มีชื่อเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยนะคะโดยคุณเอียนซึ่งเป็นคุณพ่อของคุณเดวิด คาเมรอนเป็นนายหน้าที่ซื้อขายหุ้นเสียชีวิตไปแล้วในปี 2553 หรือว่า 4 เดือนหลังจากการที่คุณเดวิด คาเมรอนนั้นก้าวเข้าสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของอังกฤษ นอกจากความเชื่อมโยงกับรัฐมนตรีของอังกฤษแล้วนะคะก็ล่าสุดมีความเคลื่อนไหวคุณไมเคิล เกรฮัมเมอร์ซึ่งเป็นประธานบริหารบริษัทไฮโปแลนเดสแบงก์ฟอราแบกของออสเตรียเขามีชื่ออยู่ในปานามาเปเปอร์สเหมือนกันล่าสุดนี้ประกาศลาออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะส่วนอีกฝ่ายหนึ่งค่ะทางด้านของคุณประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนะคะผู้นำรัสเซียได้ออกมาให้สัมภาษณ์ระหว่างที่พบปะพูดคุยกับคณะสื่อมวลชนที่นครเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กค่ะโดยออกมาบอกนะคะปฏิเสธไม่มีความเกี่ยวข้องใดๆกับเอกสารลับทางการเงินที่รั่วไหลออกมานี้พร้อมทั้งคุณปูตินได้เน้นย้ำด้วยนะคะว่าสื่อตะวันตกพากันนำเสนอข่าวที่อ้างว่าตัวเองนั้นมีส่วนพัวพันในบัญชีบริษัทการค้านอกประเทศทั้งที่ในเอกสารลับปานามาเปเปอร์สที่รั่วไหลออกมาไม่ได้มีการระบุชื่อของคุณปูตินแม้แต่เล็กน้อย ทางด้านของผู้นำรัสเซียก็ออกมาบอกด้วยนะคะว่าการรั่วไหลออกมานี้เป็นแผนการของประเทศสหรัฐอเมริกาที่จะดิสเครดิตรัสเซียหรือเปล่า มีการออกมากล่าวอ้างแบบนี้ก็ต้องดูความเคลื่อนไหวทางด้านอเมริกากันต่อนะคะว่าจะออกมาตอบโต้อย่างไรค่ะ